น้องทรายอ่ะ
รู้สึกว่ายังไงไปมากี่งานแล้ว
<laughs>
รู้สึกดีครับ
รู้สึกดี
รู้สึกดี ดีได้ทำอะไรดีได้
ปีนเขา
<laughs> ก็รู้สึกว่า เออ มันดีนะที่เราได้แบบ ทำอะไรให้มันสำเร็จร่วมกัน อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยประทับใจ
คือ คือส่วนใหญ่ น้องๆพิการด้านด้านการเคลื่อนไหวเนี่ยก็จะไม่ค่อยมีโอกาสที่จะออกไปข้างนอก แต่ว่าครั้งนี้เนี่ยโดยใช้ พลังร่วมอย่างนี้ได้มีโอกาสไปเที่ยวข้างนอกแล้วเนี่ยสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ด้วยนะเหมือนกับเขาด้วยนะได้กระโดดเข้าไปในน้ำนะได้ได้สัมผัสถึงธรรมชาติได้จับต้องถึงต้นไม้บ้างปีนต้นไม้บ้างอะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่ ให้ confidence ความมั่นใจกับน้องๆได้ แล้วพ่อแม่ด้วยที่ได้เห็นว่าน้องๆเนี่ยได้มีโอกาสสัมผัสถึงหลายๆอย่างที่เขาอาจจะไม่ได้คิดว่า ลูกของเขาเนี่ย จะทำได้ครับ
Just don't give up, even if everything.